สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลกันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลงทะเบียนไว้กับโครงการดังกล่าวนะคะ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส มาแจ้งยืนยันการเข้าร่วมโครงการกันนะคะ ก็อย่างของปุ้ยนะคะ ท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ ห้า เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ ผ่านแอปเป๋าตังกันใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานแอปเป๋าตังกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมานะคะ เข้ามาที่แอปเป๋าตังนะคะ อ่ะตอนแรกระบบจะให้เราระบุพินก่อนนะคะ เป็นการตั้งพิน ซึ่งปุ้ยได้ตั้งพินไว้แล้ว อย่างแรกเลยเพื่อนๆก็ต้องมาเติมตังกันที่ G Wallet ก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกที่เข้าใช้งานนะคะ G Wallet แล้วก็มาเลือกที่ตกลงนะคะ แล้วก็ยอมรับอ่ะอย่างแรกเลยเพื่อนๆจะต้องมาเลือกวิธีการยืนยันตัวตนก่อนนะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่สองอย่างก็คือผู้มีบัญชีกรุงไทยนะคะ ก็คือผูกบัญชีกรุงไทย เพื่อยืนยันตัวตนในการใช้ G Wallet หรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็คือใช้มือถือสแกน แล้วก็กรอกข้อมูลบัตรประจำตัว บัตรประชาชนเพื่อเข้าใช้งานนะคะ ปุ้ยจะใช้วิธีการตัวนี้นะคะ คือยืนยันด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะให้เราถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนนะคะ เราถ่ายรูปที่บัตรประชาชนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็คือหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเรา เขาก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราจะต้องมากรอกชื่อนามสกุลเองนะคะ ณ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็มายืนยันนะคะ อ่าระบบเขาก็จะให้ยืนยันเบอร์โทรมือถือนะคะ เพื่อรับ โอ ที พี ค่ะ แล้วก็มาดูว่าเบอร์ตัวนี้ใช่ของเราหรือเปล่า แล้วก็มากดที่ยืนยันนะคะ รอ โอ ที พี ที่เขาจะส่งมาที่หมายเลขที่เราผูกไว้นะคะ เมื่อได้แล้วก็มากรอกนะคะ เสร็จแล้วระบบก็จะให้เราสแกนใบหน้าด้วยมือถือนะคะ เราก็มาเริ่มที่สแกนใบหน้าเลยค่ะ รอระบบตรวจสอบใบหน้าที่เราสแกนไว้นะคะ เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จแล้วค่ะ เขาก็จะมี เอส เอ็ม เอส ให้เรามาแบบนี้ค่ะ เปิดใช้ G Wallet สำเร็จท่านสามารถเข้าใช้งาน G Wallet ได้แล้ว ต่อมาก็คือให้เราเข้ามาที่ G Wallet นะคะ เพื่อที่จะเติมเงินให้กับตัว G Wallet ของเราค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ในเป๋าตังเรา G Wallet ตรงนี้ค่ะ ยังไม่มีเงินเข้ามาก็คือมีอยู่ศูนย์บาทใช่ไหมคะ ปุ้ยจะเติมเงินเข้า G Wallet ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาจะให้เราเลือกระบบธนาคารนะคะ ของปุ้ยจะเป็นกรุงไทยนะคะ ปุ้ยก็จะเลือกที่กรุงไทยนะคะ ระบบก็จะให้เราเลือกช่องทางการเติมเงินนะคะ เช่น ผ่านแอปกรุงไทยหรือว่าเป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์หรือว่าที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะคะ ซึ่งปุ้ยจะใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าสะดวกกว่าทั้งสองอย่างอะค่ะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ อ่ะสักพักเขาก็จะให้ตัวหมายเลขตรงนี้เราขึ้นมานะคะ เป็น G Wallet ไอ ดี สำหรับเติมเงินนะคะ ก็ให้เรากดคัดลอกตรงนี้ไปนะคะ ก็กดคัดลอกเลยนะคะ ระบบก็คัดลอกให้เราแล้วใช่ไหมคะ ให้เราไปที่แอปกรุงไทยของเรานะคะ แอปนี้ค่ะ มาถึงหน้านี้แล้วให้เรามาที่เติมเงินตรงนี้นะคะ อ่าเขาก็จะให้เราเลือกใช่ไหมคะ ตรงเติมเงิน G Wallet เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่เจอก็สามารถมาค้นหาตรงนี้ได้ค่ะ ปุ้ยก็มาเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ระบบจะให้เราใส่ G Wallet สิบห้า หลักเมื่อกี้ที่เราคัดลอกมาใช่ไหมคะ ก็มากดค้าง แล้วก็มากดวางนะคะ แล้วก็ให้เรามาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยลองใส่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก่อนนะคะ ซึ่งเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ ต่อมาก็กดที่ถัดไปนะคะ อ่า ระบบก็ยืนยันข้อมูลใช่ไหมคะ ถ้าเราโอเคว่าเป็น G Wallet ของเราก็มาเลือกที่ยืนยันนะคะ อ่า เท่านี้ค่ะ ก็จะเป็นการเติมเงินให้กับ G Wallet ของเราก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่แอปเป๋าตังกันนะคะ ว่ามีเงินเข้ามาหรือเปล่าค่ะ แบ็กออกไปนะคะ หน้านี้ อ่า จะเห็นว่าเงินเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนวิธีการใช้งานเวลาที่จะซื้อของหรือว่าใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เพื่อนๆจะดูตรงนี้ใช่ไหมคะ จะเห็นคำว่าสิทธิ์คนละครึ่งก็ให้เรามาเลือกตรงนี้เลยนะคะ เวลาที่เราต้องการซื้อของ รายละเอียดก็จะขึ้นมาต่างๆใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามียอดเงินคงเหลือเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการจ่ายเงินก็ให้เรามาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์ตรงนี้ค่ะ ซึ่งทางร้านเขาก็จะมีตัว คิว อาร์ Code ของทางร้านเขาให้เราสแกนเหมือนกันนะคะ ซึ่งระบบก็จะหักเงินของเราไปตามอัตโนมัตินะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอปเป๋าตังหรือว่าการเติมเงินใน G Wallet นะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ